เพื่อนๆทุกคน
สวัสดีครับ วันนี้น้องภูมิจะมาอ่านภาษาไทยสระอานะครับ ให้เพื่อนๆกับคุณครูฟังนะ
ครับ
เริ่มเลยลูก ชี้เลยครับ
ปอ อา กา กา มา
ครับ
นอ อา นา กา มา นา
เก่งมาก
ตอ อา ตา
ตา
ตอ ตา มา
นา
อา
ต่อไปลูก
หอ อา หา กา มา หาตา
ครับ
มอ อา
มออา
มอ อา มา
ต่อไปครับ
ลาชามา หาตา
เมื่อกี้ข้ามไปอันนี้อะไรลูก
เอชอ อา เอชา
ครับ
ลาชา
อ่า
มอ อา นา ลาชามา หาตา
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจนะครับ เดี๋ยวต้องหัดฝึกฝนอ่านบ่อยๆนะครับ จะได้เก่งๆนะ
ครับ
โอเค เก่งมากลูก บ๊ายบายเพื่อนๆ กับสวัสดีคุณครูลูก
บ๊ายบายเพื่อนเพื่อนสวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับ